กรณีลูกงอนเนาะโกรธเราอย่างเงี้ยไม่ยอมพูดด้วยก็ถามคำตอบคำตรงนี้จะทำยังไงดีคุณลุงรัตน์เฉลยตัวเองมาตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วเนาะลูกเป็นอะไรอยู่นะฮะลูกมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรอยู่นะครับโกรธเนาะงอนเราใช่ไหมนึกในสถานการณ์เดียวกันในกรณีที่แบบเรางอนสามีเรางอนแฟนตัวเองเราอยากคุยด้วยไหมฮะมันก็ไม่เนาะก็อาจจะเป็นแบบถามคำตอบคำมาง้อฉันสิจริงๆแล้วคำตอบมันอยู่ตรงในประโยคเลยครับก็คือว่าบางครั้งเองการถามคำตอบคำหรือการเงียบนั่นก็แสดงถึงคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเราต้องใช้วิธีการฟังว่าสิ่งที่ลูกไม่ได้พูดหรือสิ่งที่เขาไม่ได้พูดเนี่ยมันคืออะไรนั่นก็คือก้อนของอารมณ์และความรู้สึกซึ่งจริงๆแล้วคุณลุงรัฐก็ตอบมาอยู่แล้วว่าเขาโกรธเขางอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อา อือๆๆ อือ อา อา อือๆ อือ อือฮึ อืม อือๆ อือๆ อืม อาๆ อืม
เพียงแค่ว่าอาจจะให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งในเรื่องของการจัดการอารมณ์ความโกรธตรงนั้นอาจจัดการความอารมณ์เรื่องของความหงุดหงิดตรงนั้นเวลาเราหงุดหงิดแล้วก็มีคนมาแบบพูดกับเราพูดกับเราพูดกับเราตลอดเวลามันก็คงแบบทวีคูณความอารมณ์เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะงั้นเราให้เวลาตรงนั้นได้นะครับก็อาจจะลองดูสำรวจตัวเองด้วยเนาะในสถานการณ์เดียวกันที่ลูกงอนที่ลูกโกรธเนี่ยตอนนั้นอ่ะเรามีอารมณ์ความรู้สึกอะไรถ้าอารมณ์ยิ่งไปปะทะกันมันก็จะยิ่งระเบิดใช่ไหมครับเพราะงั้นก็ต้องหยุดสักหนึ่งทางเนาะ
ครับ อือฮึ อือๆ อืม อืม เออใช่ๆ อย่างที่น้องโบ๊ทบอกก็ดีก็คือให้พื้นที่ในการที่เขาได้เห็นอารมณ์และจัดการอารมณ์เขาด้วยอันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งแต่เชื่อว่าเรามีต้นทุนที่ดีและ
อืม